สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือ คุณเนี่ย คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ จะใช่คนที่คุณได้แต่งงานด้วยไหมนะคะ คนที่อยู่ในความคิดในใจของคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งเรียกว่าสีส้ม ตัวเลือกที่สองเรียกว่าสีชมพู และตัวเลือกที่สามเรียกว่าสีเหลืองนะคะ ถ้าชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า เอ่อ คนที่คุณอยู่ในใจคุณเนี่ยจะใช่คนที่คุณได้ลงเอยแต่งงานด้วยไหม ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้นะคะ ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ ก็จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษานะคะ มาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าจะได้ช่วยแก้ไขหาหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ประมาณนี้จะชัวร์กว่าแน่นอน ก็ดูจากพลังงานแล้วนะ กองที่หนึ่งถามว่าจะใช่คนที่ เอ่อ คุณได้ลงเอยไหม แต่งงานไหม ไพ่บอกว่าไม่นะคะ เพราะเหมือนกับว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาเพื่อหวังประโยชน์ เข้ามาแบบ เข้ามาแล้วก็จากไป เข้ามาแค่ชั่วคราว มันเหมือนเป็นคนที่จะต้อง มันเหมือนเป็น เป็นลักษณะที่ว่าจะต้องมีเหตุการณ์ให้เราทั้งคู่ได้มาเจอกันนะคะ แต่ก็จะไม่ได้แบบว่า เป็นคนที่คุณได้แต่งงานหรือลงเอยด้วยนะ เพราะไพ่คือลักษณะแบบคุณได้ไพ่ดาบแบบสี่ใบเรียงเลยนะเนี่ย เออ แล้วคุณได้ไพ่ตัวเลือกแปลกนะ Be nice or leave นะคะ ก็คือถ้าเขาไม่ <coughs> ถ้าเขาไม่ทำดีกับคุณ เรียกว่าถ้าเขาไม่คิดดีกับคุณดีกว่า ถ้าเขาคิดไม่ดีกับคุณเนี่ย จะมีเหตุให้เขาต้องออกไปหรือให้คุณต้องทะเลาะกับเขานะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย แอนมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่จะต้องเข้ามาก่อนนะคะ เข้ามาก่อนที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่ของคุณ เอ่อ นะ บางคนก็อาจจะแบบเครียดนะคะ กับคนนี้ บางคนก็อาจจะทุกข์ใจกับคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนคุยของคุณ หรือคนที่คุณดีลอยู่ แต่มันไม่มีความชัดเจน ไม่มีอะไรเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องเจอก่อนที่คนที่ใช่เนี่ยจะ คนที่ใช่สำหรับคุณ คนที่คุณจะได้แต่งงานเนี่ยจะเข้ามานั่นเองนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยแอนมองจากพลังงานเลยนะว่า คนคนนี้ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่เลย ยังไม่ใช่คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วย ไม่ว่าเขาและคุณ เหมือนไม่ว่าคุณจะต้องการเขามากแค่ไหน คุณรู้สึกขนาดไหนกับเขามากแค่ไหนนะคะ เพราะเขาคนนี้เหมือนกับว่ามันทำให้เห็นว่าคนหนึ่งต้องการ คนหนึ่งใส่ใจ แต่คนไม่ได้ ไม่ได้สนใจและไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ให้ความจริงจังหรือชัดเจนด้วยนะคะ แต่ไพ่ก็ออกมาลักษณะให้คุณนิ่งนะคะ แล้วปล่อยไปหาวิธีปล่อยวางดีกว่า เพราะว่าไพ่สี่ดาบเนี่ยจะเหมือนกับว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยวาง ต้องทำใจนะคะ ต้องฮีลลิ่งตัวเอง ต้องอยู่กับตัวเอง ต้องรักตัวเองแล้วด้วยนะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ เพราะคนคนนี้ถึงจะทำให้แบบ ถึงคุณจะรอไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นนะคะ มันถึงเวลาที่แบบว่าสังเกตง่ายๆเหมือนตัวเลือกถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณทำให้คุณเสียใจนะคะ ถ้าเขาไม่ได้แบบดูแลเทคแคร์เอาใจใส่คุณนะคะ ถ้าเขาไม่มีความที่จะแบบมอบความรักหรือสิ่งดีๆให้กับคุณเนี่ย เขาเนี่ยก็ควรจะออกจากชีวิตคุณได้แล้วนะคะ มันเหมือนกับเป็นไปได้ยากนะคะ คุณได้ไพ่ let go นะคะ ก็คือการปล่อยวาง ให้คุณปล่อยวาง คนคนนี้อาจจะเข้ามาเล่นๆกับคุณยังไม่ได้จริงจังยังไม่ได้จริงใจอ่ายังไม่ได้จริงใจ เพราะฉะนั้นเราพูดถึงแบบจะได้แต่งงานไหมมันคือ commitment ที่จริงจังนะนะคะ อันนี้คือเป็น commitment ที่สูงที่สุดจริงจังชัดเจน แต่คนคนนี้อาจจะเข้ามาแค่ชั่วคราวหรือแค่เล่นๆกับคุณแค่นั้นเองนะคะ มันเหมือนความรักครั้งนี้มันมันไม่พอที่จะสร้างให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อได้นะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่เหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฝ่ายเดียวข้างเดียวนะคะ มันก็เลยไม่สามารถไปด้วยกันได้ มันถึงเวลาที่จะต้องแยกจากกัน มันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยกันและกันไปแล้ว นั่นเองนะคะ คุณได้ไพ่ New Beginning ถ้าคุณได้เริ่มต้นใหม่กับใครคนใหม่เนี่ย คนคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนที่คุณได้แต่งงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งไปคิด อะไรกังวลมาก แล้วแอนมีความรู้สึกสำหรับบางคนเนี่ยคุณอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ อืม ต้องระวังความคิดด้วยนะ แล้วก็ให้เห็นคุณค่าของตัวเอง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยแอนมองว่ามันเป็นอะไรที่จะต้องเจอจะต้องเกิดขึ้นนะคะ คุณได้ไพ่ปล่อยวางถึงสองใบเลยนะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง กลับมากล้าที่จะเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเอง อย่าไปกลัวว่าถ้าเราเอาคนนี้ออกจากชีวิตแล้วเราจะไม่เจอคนใหม่อะไรลักษณะนี้ เหมือนคุณจะต้องกล้าที่จะแบบก้าวผ่านความกลัว กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะเลือกตัวเองก่อน และสิ่งสำคัญก็คือคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้การรักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเอง เชื่อ เชื่อตัวเองมากกว่านี้ แต่หลักๆแอนเห็นว่าเหมือนกับคุณจะต้องเรียนรู้การ รัก แล้วก็ทำให้ตัวเองก่อน ก่อนที่จะให้คนอื่น แล้วพอคุณทำได้หลังจากนั้นเนี่ยการเริ่มต้นนะคะ กับคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยก็จะเข้ามาก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง อืม แต่เท่าที่แอนดูนะ ก็คือผิดหวังนะคะ กองที่หนึ่งก็จะผิดหวังเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ปล่อยได้ปล่อยนะคะ ถึงเวลาที่คุณควรจะตัดสินใจ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องมา take action ทำให้กับตัวเองมากขึ้นแล้ว ประมาณนี้นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ Miss You สีชมพูนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณแบบ คิดถึงนึกถึงเนี่ยจะใช่คนที่คุณได้แต่งงานด้วยหรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวเพราะยังเป็นการอ่าน General อยู่มาดูได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องด้วยนะคะ การตัดสินใจก็ช่วยได้แล้วก็บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษาได้จะได้ช่วยแก้หาทางแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ ก็จะชัวร์กว่าแน่นอน ส่วนพลังงานไพ่ของคุณนั้นนะคะ ได้ออกมาลักษณะประมาณว่าถามว่าใช่ไหมใช่คุณไม่ได้คิดไปเองนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะดีลกับคนนี้อยู่คุยกันอยู่เป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนต่างชาติต่างศาสนาเพราะแอนเห็นกองเนี้ยเหมือนกับมีความแตกต่างทำไม่ว่าจะฐานะการเงินนะคะ หรือศาสนาวัฒนธรรม ก็มีบทบาทมันเหมือนกับมีอะไรที่แบบแบ่งแยกอะสูงๆเลยที่เราคิดว่าอุ้ยคงไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่ไพ่ของคุณขึ้นมามันเป็น destiny มันเป็นโชคชะตาเพราะคุณได้ไพ่ทั้ง King ถือเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญนะ คือคนคนนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะทำให้ดวงของ ดวงของคุณน่ะดีขึ้น การเงินของคุณดีขึ้น เหมือนเขาจะเข้ามาดูแล support คุณ ช่วยเหลือคุณ ให้เงินคุณ เหมือนกับจะดูแลเลี้ยง เอ่อ ดูแลเลี้ยงดูคุณเป็นอย่างดีเลยอะ ลักษณะนี้เลยนะ กองที่สองแอนว่าเป็นคนที่โชคดีนะ ดูจากพลังงานไพ่เหมือนคุณจะได้คู่ที่แบบรวย คู่ที่มีฐานะ คู่ที่มีเงินนะคะ แต่มีโอกาสที่เขาจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนต่างศาสนากับคุณก็ยังได้ ไม่ทุกคน แต่เฉพาะบางคนอาจจะได้ชาวต่างชาติตามคนละศาสนา ลักษณะนี้เลยนะคะ แต่ว่ามีโอกาสได้ชาวทางไกล คนทางไกลสูงมากนะ หรือว่าคุณอาจจะเจอกันออนไลน์อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นโชคชะตากำหนดมา ถามว่าคนที่คิดอยู่เนี่ยใช่ไหม ใช่ แต่คุณก็ต้องปล่อยวางอย่าไปคาดหวังด้วยนะคะ เพราะยิ่งคุณยิ่งคาดหวังสถานการณ์มันจะเกิดขึ้นตรงกันข้ามกับที่คุณอยากให้เป็น อืมนะ ต้องระวังตรงนี้นะ กองสอง แต่แอนมองว่าดีนะคะ ออกมาดี แล้วก็คนคนนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยจะเด่นมากเลยนะคะ จะเด่นตรงที่ว่าจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ย เอ่อ เหมือนคุณอยากจะทำอะไรคุณจะได้ทำ ชีวิตคุณจะดีขึ้น คุณจะมีความสุขขึ้น คุณจะได้แบบไปผจญภัย คุณจะได้แบบอะไร เอ่อ อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่านะคะ ไพ่ก็ขึ้น birthday นะ คุณอาจจะรู้จักกันแล้ว หรือคุณอาจจะเห็นเขาแล้ว คุณอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคนเกิดวันนี้ เดือนนี้ ราศีนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณอาจจะเกิดเดือนเดียวกัน เลขเดียวกัน อะไรเงี้ย มันจะมีบางอย่างคล้ายๆกันนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นเลขวันเกิด หรือความชอบ หรือใส่อะไรเหมือนกัน หรือมีแผลเหมือนกัน ตรงตำแหน่งเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย เป็นแผลลักษณะเดียวกันได้หมดเลยนะคะ จะมีบางอย่างมา confirm ให้กับคุณว่าเห็นว่า birthday เนี่ยทำให้นึกถึงว่าคุณและเขาอาจจะมีอะไรคล้ายๆกัน แต่สำหรับบางคนก็จะเกิดเดือนเดียวกัน บางคนก็จะเกิดเลข เลขเดียวกัน หรือเลขติดกันได้หมดเลยนะคะ แต่แอนเห็นว่าคนคนนี้จะให้ความสำคัญกับคุณมาก จะให้คุณแบบ จะให้แบบ ให้เวลานะคะ ให้ความสำคัญกับคุณมากๆเลย เหมือนเขาจะรักและดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนะคะ อืม แล้วก็ ไพ่คุณขึ้น get to know each other ไพ่นี้บ่งบอกได้ว่า หรืออาจจะเป็นช่วงวันเกิดคุณที่คุณจะได้เจอเขาก็ได้นะ <laughs> สำหรับใครที่มาดูนะคะ แต่ว่าแอนจะบอกว่าเหมือนไพ่ใบนี้ออกมาก็คือคุณกำลังจะได้เจอแล้วอะไรเงี้ย อาจจะอีกไม่นานคุณจะได้เจอหรือใกล้ๆในเร็วๆเนี่ย คุณจะได้เจอกับเขาแล้วนะ คุณจะได้มาทำความรู้จักกันแล้ว เพราะไพ่นี้ก็คือเราจะต้องมาทำความรู้จักกัน มาคุยกัน มาศึกษา เอ่อ กันและกันน่ะ เออ แต่ถ้าคุณแบบ ได้นะคะ เหมือนกับว่ามันเหมือนคล้ายๆว่ามันเหมือน พอถ้าได้คุยกันแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาไวมากเลยนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือใช่นะ คุณไม่ได้คิดไปเอง โอ้ คุณได้ไพ่แบบความแตกต่างด้วยนะ ก็อาจจะอย่างที่บอกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนละศาสนาวัฒนธรรมมีความแตกต่างกันเยอะนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้หรือทุกด้านเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย พออะไรที่มันเป็นสิ่งที่โชคชะตากำหนดมาเป็นคู่กันเนี่ย มันก็จะไม่แยกจากกันนะคะ มันก็จะมี จังหวะมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเข้ากันได้หรือไปต่อด้วยกันได้นั่นเองนะคะ อืม แล้วก็ไพ่ต่อไปนะคะ คุณได้ไพ่ความรักนะคะ มันเหมือนกับความรักกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ ความรักกำลังจะมีบทบาทในชีวิตคุณอีกไม่นานนี้นะคะ ได้หมดเลยอย่างที่แอนบอกว่าไพ่แบบว่าออกมาคุณอาจจะได้คุยกับเขาได้เจอกับเขาได้ทำความรู้ความรู้จักกับเขาอีกไม่นานนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ก็แบบนี้เลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณได้ไพ่การเปลี่ยนแปลง คุณได้ไพ่แบบ unexpected นะคะ ก็คือมันจะเกิดขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้คุณต้องเจอในชีวิต เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ออกไปเจอกับเขานะคะ มันทำให้แอนเห็นถึงแบบคุณอาจจะต้องย้ายเนี่ยเหมือนภาพแบบว่าคุณอาจจะได้ได้ย้ายไปอยู่กับเขาในต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็ได้นะ เมื่อไหร่ที่คนนี้เข้ามาอย่างที่แอนพูดไปตอนแรกว่าเหมือนกับความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไวมากนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกับเขาแต่งงานกันไวแล้วก็ไปอยู่กับเขาเลยก็ได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบไวมากๆจริงๆนะคะ ถึงคุณอาจจะบางคนเนี่ยอาจจะคุยกันนานละ รู้จักกันนานละนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มาถึงเวลาที่อย่างที่บอกว่าถึงเวลาของเรา timing ของเราแล้ว ถึงตาเราแล้ว คิวเราแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะไปไวมาก ไวจริงๆค่ะ ไวจนแบบคุณจะอึ้งจะช็อกเลย แต่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแบบที่คุณอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ ไพ่ก็บอกว่าให้ปล่อยวาง ไม่ต้องไปสนใจมาก เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ให้กับคุณเหมือนเซอร์ไพรส์ birthday เนี่ยแหละ แอนไม่รู้ทำไมดึงดูดกับไพ่ birthday มากเลยนะ คือมันเหมือนกับว่าคุณจะได้คำตอบ birthday แต่ว่าทำให้แอนเห็นถึงคำว่าเซอร์ไพรส์เนี่ย มันเหมือนกับ birthday surprise จริงๆนะคะ คุณจะได้รับรับการเซอร์ไพรส์จากจักรวาลจากเบื้องบนนะคะ ในเรื่องของความรักแบบที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเชื่ออะไรอยู่เนี่ยก็ให้เชื่อต่อไป เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบที่ เหนือความเชื่อคุณไปอีกนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าออกมาดีนะกองที่สองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะใช่คนที่คุณได้แต่ง คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยจะใช่คนที่คุณได้แต่งงานด้วยไหมนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ d star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่าแม่นยำกว่าเป็นดวงคุณโดยตรงแน่นอนนะคะ จะชัดเจนจะจะโอเคกว่าเนาะ ก็ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนะคะ อืม แต่เท่าที่ดูนะกองที่สามนะคะ ถามว่าใช่ไหม มันก็ใช่นะ มันใช่ แต่ว่าแอนคิดว่าเวลาของคุณและเขาคนนี้จะนานมากๆเลยอะ กว่าที่จะได้มาเจอกัน กว่าที่จะได้รู้จักกัน กว่าที่จะได้อะไรอย่างเงี้ย มัน มันค่อนข้างนานมากอะ เหมือนคุณจะต้องแบบอดทนกับคนนี้เยอะมากอะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกับคุณจะต้องเหนื่อยกับเขาก่อนที่จะได้ลงเอยกับเขาอะ แต่โดยรวมแล้วถามว่ามันเป็นคู่กันไหมก็เป็นนะ เป็นคู่นะ ถ้าถามว่าจะใช่คนที่คุณได้แต่งงานไหม ไพ่แต่งงานก็ออกมาด้วยนะ ไพ่ Hierophant ไพ่สิบถ้วยก็ confirm นะว่าได้แต่ง แต่ ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับคู่บุญคู่บารมีหรือคู่ twin flame หรือเปล่า มันเป็นอะไรที่แบบ energy แบบสูงมาก high level มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบเจออะไรเยอะแยะมากในชีวิตนะคะ หรือเจออะไรที่แบบเป็นปัญหาเกี่ยวกับเขาก่อน ก่อนที่จะได้ลงเอยกัน ก่อนที่จะ ได้มาเจอกัน ก่อนที่จะสมหวังกันนั่นเองนะคะ มันเหมือนกับ story เรื่องหนึ่งเลยอะ เวลาเราดูหนังแบบมันเหนื่อยมากๆ มันยุ่งยากมากๆ แต่สุดท้ายมันก็ จบด้วย happy ending นั่นเองนะคะ ถามว่าใช่ไหมใช่ แต่ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียว อาจจะใช้เวลานานมากๆ อาจจะต้องเหนื่อยกับเขามากๆ สมมติถ้าบางคนเป็นคนคุยเนาะ คือคุณอาจจะ on and off ก็ได้นะคะ หรือคุณจะต้องคุยกับเขาแบบนานมากๆจริงๆ แบบหลักปีเลยอะ หลายปีเลยก็ได้นะ จนกว่าเขาจะเปิดใจอะไรเงี้ย จนกว่าเขาจะ เอ่อ พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณอะไรเงี้ย นะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย เห็นไหมคุณได้ไพ่ patient นะคะ มันเหมือนกับว่าใจเย็นต้องอดทนหนักมากกับคนนี้ถามว่าใช่ไหม มันใช่แต่มันช้านะคะ ใช่แล้วก็ช้ามันก็เลยดูเหมือนแย่นะคะ ดูเลยบางทีก็ดูเหมือนไม่ใช่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าออกมาดีนะ อืม มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นอยู่ True Love นะคะ คุณได้รักแท้ เป็นรักแท้ที่คุณต้องรอนานมากๆนะคะ คุณจะต้องรอคนนี้นานมากๆนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นรักแท้ของคุณ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้อง confirm ว่าใช่อยู่ดีนะคะ ใช่แล้วใช่อีก แต่แค่ว่า คุณอาจจะทำอะไรไม่ได้ คุณต้องรอให้เขาเป็นฝ่าย take action คุณต้องรอให้เขาเนี่ยชัดเจน คุณต้องเป็น คุณต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเนี่ย อันนี้เด่นเลยนะ คุณต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายที่จะเข้าหาคุณเท่านั้นนะคะ คุณไม่สามารถไปเข้าหาเขาได้นะ เอ่อ แต่โดยรวมถ้าถามว่าใช่ไหม มันก็ใช่ มันก็โอเคนะ แต่แค่ว่า เรื่องเวลา เรื่องการปรับตัวปรับนิสัยของเขาเนี่ยอาจจะนานพอสมควรเหมือนกันนะคะ ดูไพ่ โอ้ คุณได้ Twin Flame นะคะ ไม่แปลก Twin Flame จะเป็นอะไรที่หนักเหนื่อยยุ่งยากวุ่นวายนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็โอเค มันก็ดีนะ มันก็ดีตรงที่ว่า มันคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ ถึงเราจะเจออะไรมาเยอะ แต่สุดท้ายเราทั้งคู่เนี่ยก็พร้อมที่จะปรับตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้าหากันนะคะ พร้อมที่จะแบบมีความสุขไปด้วยกัน คุณได้สิบถ้วยด้วยนะ ถือว่าดี ของคุณจะขึ้นมาใน energy ของแบบ spiritual เหมือนกันนะ บุญบาปอะไรเงี้ย คุณต้องชดใช้กรรมกันก่อน แบบเขาอาจจะต้องไปเจอคู่คามิก คุณก็อาจจะต้องแบบอยู่โสดอะไรเงี้ย คือเหมือนต่างคนต่างต้องใช้กรรมของตัวเองให้หมดก่อน ก่อนที่จะมาเจอกันได้นะคะ เมื่อถึงเวลาเนี่ย ไพ่นี้บอกว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ย มันก็จะได้เจอกันเองนะ มันเหมือนกับโชคชะตาจะพา หรือโดนบันดาลใจให้คุณและเขามาเจอกันนะคะ มาเปิดใจกัน อ่า นะ แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ แต่ว่าแจ้งจริงๆก็เห็นการเดินทางบ่อยอยู่นะ แสดงว่าคุณและเขาเนี่ย ถ้าได้ลงเอยกันเนี่ย อาจจะได้เดินทางเที่ยวรอบโลกหรือดวงของเขาเนี่ย <clears throat> อาจจะมีเหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางและการผจญภัยหรือเกี่ยวกับการงานที่จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณและเขาได้มาเจอกันเนี่ย หรือได้ลงเอยกันเนี่ย คุณเหมือนจะต้องแบบไปอยู่ในชีวิตเขา แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันกับเขา ซึ่งมัน มันเลยอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่ ที่เป็นส่วนด้วยที่ทำให้สถานการณ์มันช้านะคะ แต่ยังไงก็ตามนะ แอนเห็นว่าไพ่ message เนี่ยทำให้นึกถึงว่า คุณน่าจะฝันเห็นเขาแล้ว คุณน่าจะรับข้อความจากเขาแล้ว คุณน่าจะสื่อกันผ่านทางความฝัน ผ่านทาง sense ความรู้สึกตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้เชื่อ sense ไป เพราะว่ามันใช่แต่มันนานนะคะ ใช่ มันคือสิ่งดี ส่วนเรื่องเวลาที่นานเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะทำให้คุณรู้สึกหมดหวัง ทำให้คุณไม่เชื่อ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่อย่างที่บอกว่ากองนี้อุปสรรคเยอะนะคะ อุปสรรคค่อนข้างเยอะเหมือนละครเหมือนหนังเลย แต่สุดท้ายมันจบด้วย happy ending เพราะมันเป็น twin flame นะคะ มันเป็นอะไรที่ดีที่สุด แต่ว่ากว่าจะได้เนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายเลยเหมือนกันนะคะ เหนื่อยกันไปพอสมควรเลย ประมาณนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ